สวัสดีนักเรียนระดับชั้นม.1 ทุกคนนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันเรื่องโน้ตบทเพลงไทยไปแล้ว <coughs> หลายๆคนยังไม่ส่งงานครูเลยนะ แค่เขียนโน้ตเพลงไทยเพลงเดียวเนี่ย ให้เลือก ระหว่างเพลงลาวลำปางกับเพลงลาวดำเนินทรายอ่ะหน้า 16 17อ่ะนักเรียนก็ยังไม่เขียนส่งครูเลย งานง่ายๆแค่นี้เองลูก เคลียร์ตัวเองรีบส่งด้วย โอ้โห งานหมูหมูเลยได้คะแนนเห็นเห็นเลยอะแค่เขียนโน้ตเพลงไทยแค่นี้เอง นะการบ้านเก่าใครไม่ได้ส่งทำมาส่งด้วย สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องโน้ตบทเพลงสากลของนักเรียนอยู่ในหน้าที่ 18 18 นะคะ 18 มาโน้ตบทเพลงสากลนะเด็กๆ ครูจะทบทวนตัวนี้ให้ก่อน ทบทวนตัวนี้ก่อน โดเรมีฟาซอลลาที ตัวนี้นักเรียนต้องท่องและเขียนได้นะคะ ที่นี่นะ basic เลย โดเรมีฟาซอลลาทีเนี่ยนะ ทีนี้มันเกี่ยวอะไรกัน มาตรงนี้ กุญแจซอลเขียนยังไงจำได้ไหม หัวกุญแจทับเส้นที่2เท่านั้นนะคะ ทับเส้นอื่นไม่ได้ เห็นไหมหัวกุญแจทับเส้นที่2นะ นี่หัวกุญแจทับเส้นที่2แล้วโน้ตที่อยู่บนเส้นที่2ก็คือเสียงซอน ไม่ว่ามันจะเป็นโน้ตตัวกลม โน้ตตัวขาว โน้ตตัวดำ คาเบต1ชั้น หรือคาเบต2ชั้น มันก็คือเสียงซอน เพราะมันทับเส้นที่2นะคะ เป็นเสียงอื่นไม่ได้ อ่ะอันนี้ทบทวนนะ ต่อมา <coughs> สิ่งที่นักเรียนต้อง เอาเป็นว่าต้องจำเลย นะ ต้องจำเลย เราจะมาเริ่มที่ โน้ตที่มันทับเส้นแรก เส้นน้อยนี่ยังไม่ต้องพูดถึงนะคะ เด็กๆ ทั้งข้างบนและข้างล่างเลย ปล่อยมันไปก่อน เอาแค่บรรทัด5เส้น อ่ะ บรรทัด5เส้นเนี่ย เส้นที่1มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม 2 3 4 5 ไล่ขึ้นไป เสียงต่ำ จะอยู่ด้านล่าง นะ สูงก็คืออยู่ข้างบน นะคะ ยิ่งต่ำลงมาเสียงก็ยิ่งต่ำไล่ขึ้นไปค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น อ่ะ ทีนี้ โน้ตที่ทับเส้นที่2คือเสียงซอน ต่อมาเราจะเอาโน้ตที่ทับเส้นก่อนนะคะเด็กๆ ต่อมาทับเส้นที่1ทับเส้นที่1คือเสียง มี นักเรียนจำเลยนะ อันนี้จำเลย มีซอน ต่อไปทับเส้นที่3ทับเส้นที่3คือเสียงนี้ ที ต่อไปทับเส้นที่ 4 คือเสียง เร และสุดท้าย ครูขอลบตรงนี้นะ และสุดท้ายทับเส้นที่ 5 คือเสียง ฟา ขอลบตรงนี้นะเด็กๆจะสังเกตว่านะ เริ่มจากมี ทับเส้นแรกคือมี ใช่ไหม ทับเส้นที่ 2 คือซอน ทับเส้นที่ 3 คือที สังเกตไหม ว่ามันเป็นยังไง ตัวเว้นตัวนักเรียน อันนี้ครูพูดถึงโน้ตที่ทับเส้นทั้ง 5 เส้นนะคะ สังเกตไหมตัวเว้นตัว เส้นที่ 1 มี ทับเส้นที่ 1 ทับเส้นที่ 3ขอโทษนักเรียน ทับเส้นที่ 2 ซอน ทับเส้นที่ 3 ที ทับเส้นที่ 4 เป็นเร อ้าว ไล่ยังไงทีเนี้ยไล่ยังไง นี่นักเรียนมาต่อตรงนี้ ทีปุ๊บใช่ไหม ที แล้วก็ไปกลับไปที่เดิม นี่กลับไปตรงนี้ที่เดิม ก็ไล่ไปที โด เร มี ฟา ซอน เห็นไหมมันก็ไล่อยู่แค่นี้ เราเขียน 7 ตัวให้ได้ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที แล้วก็ไปวนเรื่อยๆ กลับมาโดก็โด เร มี ฟา ซอน ลา ที อย่างเงี้ย วนเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องซ้ำตัวโด เห็นไหม ไม่ต้อง ที โด โด เร ไม่ต้อง โดตัวเดียว ไล่ไปเลย ทีนี้เมื่อกี้ถึงทีแล้วใช่ไหม ทีคือทับเส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 4 อะไร เร และทับเส้นที่ 5 ก็คืออะไรคะ ฟา ขอโทษแหม ทับเส้นที่ 5 ก็คือฟา เห็นไหม ตัวเว้นตัว เด็กๆ อีกหนึ่งรอบ เราเขียนตรงนี้ก่อนเลย โดเรมีฟาซอลลาที เวลานักเรียนทำข้อสอบนักเรียนก็เขียนแบบนี้ไว้เลยนะคะครูไม่ได้ห้าม แค่อย่าดูหนังสือ นะจำตัวนี้ให้ได้ 2 รอบ พอทีก็กลับไปโด แล้วก็ไล่ไปเรมี ฟาซอนเอาเขียนรอบที่ 2 เขียนถึงซอนก็ได้ เห็นไหม ตรงนี้ก็คือ 1 รอบ โดเรมีฟาซอลลาทีก็คือ 1 รอบเห็นไหมอันนี้ก็ขึ้นรอบใหม่ไปแล้วจะเขียนถึงโดเลยก็ได้ตามใจหนูนะคะ มาทับเส้นที่ 1 คือเสียงอะไรนะมี เห็นไหม ทับเส้นที่ 2 อะไรซอนเส้นที่ 3 ทีเส้นที่ 4 เรและเส้นที่ 5 ฟานักเรียนเห็นไหมมันตัวเว้นตัวเห็นไหมลูก นี่คือโน้ตที่ทับเส้นอยู่เห็นไหม นี่คือโน้ตที่ทับเส้นนะคะ เข้าใจหรือยัง เห็นไหมตัวเว้นตัวนักเรียนถ้าจำมีไม่ได้นักเรียนเริ่มที่ซอน ซอนมันทับเส้นที่2ใช่ไหม นับย้อนกลับมา เว้นตัวนึงก็เป็นมี แม้ก็ได้เส้นที่1และ เส้นที่1 2 3 4 และ 5 นี่คือ5เส้น โน้ตที่ทับเส้นทั้ง5เส้นนี้ก็คือเสียงนี้เลย ตามนี้เลย ไม่ว่ามันจะเป็นโน้ตประเภทไหนก็ช่าง ตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ เขบ็ต1ชั้น หรือเขบ็ต2ชั้น ถ้ามันทับเส้น เนี่ยดังกล่าวตามนี้ ถ้าสมมติมันทับเส้นที่3 มันก็คือเสียงทีสำหรับตัวโน้ตทุกประเภทนะคะ ถ้าทับเส้นที่4ก็คือเสียงเร เห็นไหม อันนี้คือโน้ตที่ทับเส้น ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูโน้ตที่อยู่ระหว่างเส้น มาดูพร้อมๆกัน เมื่อกี้เส้นไปแล้วนะ เส้นมี5เส้น 1 2 3 4 5 นะ เส้นมี5เส้น มีโน้ตตัวใดบ้างเรียนไปแล้ว ต่อไปเราจะมาเรียนโน้ตที่อยู่ตรงนี้ มันจะมีช่อง เห็นไหม ระหว่างเส้นมันจะมีช่อง เห็นไหม ช่องที่1 2 3 4 มี4ช่อง นะคะ มี4ช่อง มาดูที่ช่องที่1 ช่องที่1ไม่ทับเส้นนะนักเรียน ถ้าทับเส้นปุ๊บมันเป็นเสียงตามที่เราเรียนเมื่อกี้เลยนะ ช่องก็คือช่อง ทับเส้นก็คือทับเส้น โอเค มาช่องที่1คือเสียงนี้ ฟา หลักการเหมือนเมื่อกี้เลยเด็กๆ ตัวเว้นตัว เพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ช่องที่2เมื่อกี้ฟ้าไปแล้ว ช่องที่1ถ้าอยู่ช่องที่2ต้องเป็นเสียงอะไร ตัวเว้นตัว คือต้องเป็นเสียงนี้ เห็นไหม ตัวเว้นตัวหลักการเหมือนกัน เลยขึ้นไปช่องที่3ตัวเว้นตัวเหมือนกัน ก็ได้เลย ลาเว้นทีก็ได้เลย โด ไหม ช่องที่4โดเว้นไปตัวนึง ก็ได้อะไร มี เห็นไหม หลักการคือตัวเว้นตัวเหมือนกัน แต่เริ่มตัวแรกให้ถูก นะคะ เริ่มตัวแรกให้ถูก นักเรียนถึงจะไล่ไปได้ เห็นไหม ทับเส้นเนี่ย ตั้งหลักที่ซอนเลย เพราะเป็นตัวที่จำง่ายที่สุด หรือถ้าใครจำมีได้ในเส้นแรกไล่ขึ้นไปเลยลูกตัวเว้นตัว โดยที่โดเรมีฟาซอลลาทีเนี่ย นักเรียนต้องเขียนได้ นักเรียนถึงจะมาไล่ได้ สำหรับกุญแจซอนก็จะมีเท่านี้ นะคะ
ต่อมาเด็กๆ ต่อมาเป็นกุญแจฟานะลูก กุญแจฟาจำได้ไหม เขียนแบบไหน กุญแจฟา หัวกุญแจจะทับเส้นที่ 4 นะคะ แล้วเขียนลงมาเหมือนเลข1ไทยลูก แต่มันจะมีจุดๆ2จุดตรงนี้ นี่คือกุญแจฟาเห็นไหมหัวทับเส้นที่4เท่านั้นนะคะเนี่ยหัวกุญแจฟานะ เสร็จปุ๊บหลักการเหมือนกุญแจซอนเลยเด็กๆโน้ตตัวใดก็ช่างที่ทับอยู่เส้นที่4นะ ตัวกลมตัวขาว ตัวดำ คาเบ็ด1ชั้น หรือคาเบ็ด2ชั้น มันก็คือเสียงฟาเห็นไหม ถ้ากุญแจซอนนักเรียนต้องตั้งหลักที่ซอนแต่ถ้าหากว่าเป็นกุญแจฟานักเรียนก็ต้องตั้งหลักที่ฟานะคะเพราะมันไม่เหมือนกันนะลูก มา เหมือนเดิมตรงนี้ยังไม่ต้องไปพูดถึง เอาเฉพาะใน5เส้นก่อน เขียนตัวโน้ตเหมือนเมื่อกี้เลยลูก เหมือนที่เราเรียนกุญแจซอนเมื่อกี้ โดเขียนไล่ไปนะ2รอบเหมือนเดิม มีฟาซอนลาเขียนถึงลาก็พอ อันนี้คือรอบแรกใช่ไหมและนี้ก็คือรอบที่2นะ ทีนี้หลักการ เราเริ่มที่ฟา นะคะเริ่มที่ฟา ฟาใช่ไหมฟาคือทับเส้นที่4ข้างบนคือเสียงสูง ข้างล่างคือเสียงต่ำ เราเริ่มที่ฟา เริ่มที่ฟาตัวนี้แล้วกัน อันนี้ทับเส้นที่4หลักการมือกุญแจซอนค่ะตัวเว้นตัว ทีนี้ จะเอาเสียงสูงหรือเสียงต่ำก่อน เอาสูงก่อนก็ได้เพราะสูงเหลืออยู่แค่ทับเส้นที่อะไร5ฟาทับเส้นที่4ทับเส้นที่5คือเสียงอะไร ตัวเว้นตัวมันก็ได้เสียงนี้ ลาเห็นไหม นี่คือเส้นที่5เอาเหลืออีก3เส้น ก็คือ3 2และ1เริ่มจาก4ไล่ลงมา3 4เป็นฟา3จะคือเสียงอะไรตัวเว้นตัวลูกถอยลงมาก็ได้เสียงอะไร เร2คืออะไรตัวเว้นตัวถอยลงมาก็ได้อะไรที ทับเส้นที่1สุดท้ายตัวเว้นตัวเหมือนเดิมก็ได้อะไรซอนเห็นไหมหลักการเหมือนกันเลยลูก อันนี้คือทับเส้นนะเส้นที่1 1 2 3 4 5เห็นไหมทับเส้นเริ่มที่ฟาตั้งหลักที่ฟาลูกเนาะ จะได้ยึดกับชื่อกุญแจกับหัวกุญแจเป็นหลักเนาะเราจะได้ไม่งงอันนี้คือโน้ตที่ทับเส้น เนี่ยหลักการเหมือนกันเห็นไหมตัวเว้นตัวตั้งหลักให้ได้ตัวนึงและนับไล่ไปจะไล่ขึ้นหรือไล่ลงก็อยู่ที่เรานะ ต่อไป มาทับเส้นได้แล้วมาระหว่างเส้นบ้าง ช่องที่ 1 2 มี 4 ช่องเหมือนกันเห็นไหมลูก 3 4 อีกช่องนี้ต้องจำละนะจำที่ช่องแรก ช่องแรกคือเสียงนี้ ลา อันนี้ต้องจำนะคะลูก ระหว่างช่องนักเรียนต้องจำและจำให้ได้ตัวหนึ่ง แล้วถ้าจำหลักการได้เราไล่ได้แน่นอน จำตัวแรกให้ได้ คือเสียงลา หลักการเหมือนเดิม ตัวเว้นตัว ไปช่องที่2ปุ๊บก็กลายเป็นอะไร ลาเว้นตัวหนึ่งก็ได้เสียงอะไร โด ไปช่องถัดไปช่องที่3โด เว้นเสียงนึงก็ได้เลย มี ถัดไปช่องสุดท้ายค่ะ เว้นตัวหนึ่งก็ได้อะไรคะ ซอน แค่นี้ค่ะ หลักการคือตัวเว้นตัวตลอด แต่สำคัญคือนักเรียนต้องจับจุดให้ได้1จุด แล้วค่อยไล่ไป สำคัญคืออีตรงนี้เนี่ย อย่าเขียนผิดนะ เขียนผิดถูกผิดหมดเลยนะลูก เขียนให้ถูกนะคะ สำหรับเรื่องโน้ตบนบรรทัด5เส้นก็จะมีเท่านี้ค่ะ ทั้งกุญแจซอลและกุญแจฟา ให้นักเรียนทบทวนให้ดีนะลูก ไปเดี๋ยวเราไปเรื่องต่อไปกัน เรื่องถัดไปนะคะ หน้า 19 เครื่องหมายที่ใช้ในบทเพลงนะ อันแรกเครื่องหมายแปลงเสียง นักเรียนในหนังสือนักเรียนจะมีทั้งหมด3เครื่องหมาย ก็คือ 1 ชาร์ป สี่เหลี่ยมนั่นแหละที่เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมนั่นแหละ ต่อไป 2 flat flat มันคล้ายๆกับตัว B พิมพ์เล็กนักเรียนนะ และ 3 natural แปลว่าที่แปลว่าธรรมชาตินะ 3 เครื่องหมาย มาดูความหมาย อ่านภาษาอังกฤษเอาก็ได้ลูก นี่ภาษาอังกฤษเห็นไหม sharp flat natural sharp อันแรกความหมายคือทำให้โน้ตตัวนั้นๆน่ะมีเสียงสูงขึ้น ครึ่งเสียง ครึ่งเสียงเท่านั้นนะเด็กๆ ขออภัยในลายมือด้วยนะคะ ต่อไปอันที่2 flat flat ก็คือทำให้โน้ตตัวนั้นๆน่ะมีเสียงต่ำลง ครึ่งเสียงเหมือนกัน Sharp ทำให้สูงขึ้นแฟลตทำให้ต่ำลงนะคะ ครึ่งเสียงนะเด็กๆ ย้ำเลยว่าครึ่งเสียง ต่อมา natural natural ก็คือ ทำให้โน้ตที่มันมี sharp หรือแฟลตเนี่ยกลับมาเป็นโน้ตตัวเดิม เครื่องหมาย natural เนี่ยมันทำหน้าที่ เหมือนเป็นยางลบ ลบเครื่องหมายนี้ออก sharp หรือแฟลต นะคะ ถ้ามันมีเครื่องหมาย sharp ติดอยู่ พอไปเจอ natural ปุ๊บ เครื่องหมาย sharp หายไปทันที flat เหมือนกัน ถ้ามีเครื่องหมาย flat ติดอยู่ พอเราไปเจอ natural ปุ๊บ ก็หายไปทันทีเหมือนกัน ก็กลับมาเป็นตัวเดิม จะไม่มีการที่ว่าอยู่ดีๆ มีเครื่องหมาย natural โผล่ไปโดยที่ไม่มี sharp ไม่มี flat นะนักเรียน เพราะว่า มันต้องมี sharp มี flat มาก่อน ถึงจะมี natural ได้ เข้าใจไหม เพราะ natural เนี่ยทำหน้าที่เหมือนอย่างลบไง เพราะนั้นถ้าไม่มี sharp ไม่มี flat ให้เขาลบ ก็จะไม่มีเครื่องหมาย natural เข้าไปในโน้ตแน่นอน โอเคไหมคะ ต่อไปเครื่องหมายที่ 2 อันแรกเครื่องหมายแปลงเสียงนะ มี 3 อย่างก็คือ sharp flat natural เครื่องหมายที่ 2 ก็คือเครื่องหมายโยงเสียง เครื่องหมายโยงเสียงนี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นะคะ นี่ ก็คือจะคว่ำหรือหงายก็ได้ เห็นไหม นักเรียนดูดีๆ 2 อันนี้มันต่างกันนะ นักเรียนดูอันบน ดูอันนี้ เห็นไหม เขาโยงจากเสียงเดียวกัน เห็นไหมลูก โน้ตตัวนี้กับโน้ตตัวนี้มันเป็นเสียงเดียวกัน เห็นไหม โน้ตตัวนี้กับโน้ตตัวนี้ก็เป็นเสียงเดียวกัน เห็นไหม แต่อันล่าง นักเรียนดูอันล่าง ไม่ได้โยงจากเสียงเดียวกันไปหาเสียงเดียวกันเหมือนด้านบนแล้วนะ โยงจากหลายๆเสียงเลย รวบไปเลยเห็นไหม ความหมายมันก็ต่างกันไปอีก เอาไว้เราไปศึกษาในระดับชั้นที่มันสูงขึ้นนะคะ รู้ว่าเครื่องหมายโยงเสียงเนี่ยมันเป็นแบบนี้ นะ จะคว่ำหรือจะหงายแล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ เครื่องหมายสุดท้ายการประจุด นะคะ การประจุดความหมายก็คือจุดเนี่ยจะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวข้างหน้า นะคะ เรายังจำนี้ได้ไหม ตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ ขบเบ็ด1ชั้น และขบเบ็ด2ชั้น ตัวนี้มีค่ามากที่สุดเห็นไหมก็คือ4รองลงมาก็คือ2เห็นไหมลงมาเป็นครึ่งครึ่งครึ่งหาร2มาได้เลยเห็นไหมลูกจำได้หรือเปล่า และตัวนี้ตัวสุดท้ายก็คือ1ส่วน4เห็นไหมมันลดหลั่นกันมาทีละครึ่งทีละครึ่ง เพราะฉะนั้นการปะจุดเนี่ยความหมายของจุด ถ้ามันไปต่อท้ายตัวไหนก็คือมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวด้านหน้าจะไม่ตายตัวนะลูกแล้วแต่ตัวที่ ปะจุดก็คือแล้วแต่ตัวที่อยู่ข้างหน้าของจุด เช่นนักเรียนมาดูตรงนี้ ตัวขาวปะจุด ความหมายก็คือตัวขาว ไหมบวกกับ จุดมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัวหน้าเพราะฉะนั้น ตัวขาวมีค่าเท่านี้ครึ่งหนึ่งของตัวหน้าก็คือตัวไหน ก็คือตัวดำนี่ไงคะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือไปต่ออยู่ข้างหลังตัวขาวเห็นไหมจุดอยู่ข้างหลังตัวขาวจุดก็เลยมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัวขาวก็คือตัวดำ แต่ถ้าหากว่าจุดไปอยู่หลังตัวดำเหมือนตรงนี้ มันความหมายก็คือ ตัวดำ บวกด้วย จุดอยู่หลังตัวดำก็ต้องมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัวดำครึ่งหนึ่งของตัวดำก็คือตัวไหน ตัวนี้ไงเขบ็ตหนึ่งชั้น เนี่ยนี่คือความหมายของจุด นะคะ หรือ ถ้าหากว่าจุดไปต่อท้ายอยู่ที่ตัวกลมก็จะมีค่าเท่ากับตัวกลมบวกด้วยอะไรครึ่งหนึ่งของตัวกลมก็คืออะไร ตัวขาว เห็นไหมนี่คือความหมายของจุดนะคะ มาถึงการบ้านในชั่วโมงนี้ของเรานะคะเด็กๆให้นักเรียน เนี่ยนักเรียนดูบนจอ ให้นักเรียนทำอันเนี้ย ใส่กระดาษ A4 แนวนอนนะคะมันจะได้ยาวๆหน่อยเนาะ ทำแบบนี้เป๊ะเลย นะ ทำใส่กระดาษ A4 แนวนอน กุญแจซอนอยู่ข้างบนกุญแจฟาอยู่ด้านล่างไอ้ส่วนตรงนี้ นักเรียนดูตรงนี้ โน้ตเนี่ยนะ นักเรียนจะไม่ระบายสีดำเหมือนเขาก็ได้หรือไม่ถนัดอยากระบายมันเป็นสีดำ แบบนี้ทุกอันเลย ก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะคะแล้วแต่จะระบายหรือไม่ระบายก็แล้วแต่นะ ทีนี้ภาษาอังกฤษ ตัวอักษรภาษาอังกฤษมันมาจากแบบนี้ ที่ครูสอนไปก็คือโด เรมี นักเรียนเขียนไป ลาทีครบแล้ว7ตัว เสร็จปุ๊บภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเริ่มที่โดเรมีฟาซอลลาทีใช่ไหมภาษาอังกฤษจะเริ่มที่ C แล้วไล่ไป C ไล่อะไร D E ไล่ไปเลยภาษาอังกฤษ F G A B ถึง G ปุ๊บ กลับไป A นะคะ ไม่ต่อนะถึงแค่ G แล้ววนกลับไป A นี่ก็คือ ที่มาของภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ เพราะนั้นเวลาทำให้เขียนภาษา ทั้งสองภาษา จะเอาไทยไว้บนหรืออังกฤษไว้บนแล้วแต่นักเรียนนะคะ อย่างเช่นนักเรียนดูที่นี่ D D คืออะไรจำไม่ได้ก็มาดูตรงนี้ที่เราเรียงไว้ D ก็คือเร เรอะไร มีนักเรียนก็ไล่ไปจนครบ นะคะ อย่าลืมว่าภาษาอังกฤษถึงแค่ G นะลูก G แล้ววนกลับไป A ใหม่นะ ให้ดู ตรงนี้ ด้านล่างนี้นะ ถ้าจำไม่ได้ ภาษาไทยเริ่มที่โดไปสุดที่ T แต่ภาษาอังกฤษ โดไม่ใช่ A นะลูก โดคือ C ตั้งหลักที่ C แล้วไล่ไป C D E F G ไปถึง G ปุ๊บ กลับไป A ใหม่นะ นี่ กลับไป A ใหม่ A B C ก็ไล่ไปเรื่อยๆ ทีนี้ถึง G ก็กลับไป A ถึง G ก็กลับไป A นะคะ การบ้านก็คือทำมาบรรทัด 5 เส้นเห็นไหม เนี่ยบรรทัด 5 เส้น ขีดไปเลยยาวๆ เพื่อที่เราจะเขียนโน้ตพวกนี้ ลงไปได้นะคะ ไม่ต้องไปเขียนติดกันเกิน A4 แผ่นหนึ่งนี่มันยาวนะนักเรียน แบ่งให้สวยๆนะคะ ตกแต่งมาให้เรียบร้อยสวยงาม เขียนชื่อชั้นเลขที่ ด้วยก่อนที่จะถ่ายรูปส่งครู นะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะนักเรียนขอบคุณและสวัสดีค่ะ